คุณผู้ชมครับ มารยาทในรถไฟนะครับ แบบนั้นไม่ดีครับ ผมอธิบาย
どうもおはようございますสวัสดีตอนเช้าค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุโก้ยเจแปนรายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณสัมผัสได้แล้วต้องร้องว่าสุโกย สนับสนุนการเดินทางโดย Seibu Railway จากสัปดาห์ที่แล้วฮิโรซังได้เดินทางด้วยรถไฟ Seibu Railway ออกไปชื่นชมธรรมชาติแบบใกล้ชิดกันที่เมืองชิชิบุ จังหวัดไซตามะแบบ 2 วัน 1 คืนฮิโรซังแอบกระซิบมาว่าบรรยากาศเมื่อคืนดีมาก ทีมงานหลับสบายกันทั้งกองเลยนะคะ วันนี้เรามาดูบรรยากาศยามเช้าของ PICA Chichibu กันบ้างดีกว่าว่าจะดีสักแค่ไหน เริ่มต้นเช้านี้เชฟฮิโร่นะคะก็สร้างความคึกคักด้วยการควงตะหลิวเข้าครัวเตรียมอาหารเช้าด้วยตัวเอง โชว์ความเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนอีกหนึ่งมื้อค่ะ อย่างที่อากิได้แนะนำไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ค่าห้องพักนั้นนะคะได้เหมารวมกับชุดอาหารเช้าและชุดบาร์บีคิวสำหรับมื้อเย็น เราได้เห็นความจัดเต็มไปกับชุดบาร์บีคิวในมื้อเย็นกันแล้ว มาดูชุดอาหารเช้าที่จัดเต็มไม่แพ้กันบ้างดีกว่าค่ะชุดอาหารเช้าที่ทางปิกะเตรียมไว้ให้ผู้เข้าพักประกอบไปด้วยแซนด์วิชเบคอนพร้อมชีสชุดแพนเค้กพร้อมปรุงเสริมคุณค่าทางอาหารด้วยไส้กรอกเนื้อแน่นเต็มคำแฮมชิ้นยักษ์และบรอกโคลีสดๆไข่ไก่สีขาวพร้อมด้วยสลัดในโหลแก้วที่ได้รวบรวมผักตามฤดูกาลสอดแทรกด้วยชีสชั้นหนาคุณภาพคับโหลมากๆสำหรับใครที่ชอบดื่มกาแฟสดยามเช้าที่นี่ก็ยังมีอุปกรณ์พร้อมกาแฟคั่วหอมๆเตรียมให้ผู้เข้าพักได้บรรจงบดและลงมือชงด้วยตัวเองสำหรับมื้อเช้าที่พร้อมด้วยอาหารเลิศรสแน่นโต๊ะและกาแฟหอมๆช่วยเติมพลังให้กับฮิโรซังพร้อมตะลุยชิชิบุในวันนี้แล้วล่ะค่ะ
โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพี่โรครับจำได้ไหมครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมอยู่ที่ จังหวัดไซตามะเมืองชิชิบุนะครับใช้รถไฟเซบุนะครับใช้ 2Day Pass นะครับ มาอยู่ที่นี่ PICA Chichibu นะครับใช่ตอนนั้นนะครับแล้วก็วันนี้ ผม อาหารเช้าสูบอากาศที่นี่นะครับ relax ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยพาไป adventure ในชิชิบุแล้วกันนะครับวันนี้ครับ ค่อยดูกันนะครับขอรับประทานอาหารเช้าก่อน อันนี้นะอากาศผมเต็มตัวแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ไม่เหมือนใดนะอากาศตอนนี้ประมาณ10 12 13องศานะฮะ สดชื่นมาก กินกาแฟแบบนี้นะ ในบรรยากาศเนี้ย เหมาะสม いただきますเป็นยังไง โอ้ อร่อยนะทำเองก็ยังไงก็อร่อยอะเนาะ พานเค้กหน้าตาดีด้วย อย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมที่นี่นะครับถ้า พักที่นี่ ที่ PICA Chichibu นี่แหละครับก็จะมีประสบการณ์ให้ทำอาหารนะครับ อย่างที่ผมเมื่อกี้นะครับไม่ได้สำหรับไทยทำนะอันนั้นก็อยู่ในคอร์สของที่นี่แหละครับ ก็ทำอาหารเช้าอาหารเย็นก็มีบาร์บีคิวอะไรอย่างนี้ครับ มันดีนะ ผมว่าเหมาะสมกับครอบครัว มาเที่ยวกันหรือว่าแฟนเขามาเที่ยวนะ โอ้อารมณ์ได้เลย ช่วงนี้ก็มี ซากุระใช่ไหมครับโอ้ คุณผู้ชมผมอยากจะแนะนำอันนี้ รู้จักไหมนะเหมือนแต่มีไหมอันนี้ครับ ตอนเด็กๆเนี้ยผมเล่นกันแบบนี้แหละครับที่นี่มี จิกุโมะภาษาญี่ปุ่นจิกุโมะภาษาไทยก็น่าจะ แมงมุมไทดิ่งนะฮะแล้วถ้าสมมติว่าดึงขึ้นมาใช่ไหมครับเราได้เห็นแมงมุมไทดิ่งเนี่ยจิกุโมะนี่แหละถือว่าเราโชคดีถ้าแบบขาดนะคือก็ วันนึงเนี่ยต้องเสียใจตลอดอะประมาณนั้นนะเราเด็กๆเล่นแบบนี้ให้ดูนะ อ่ะ โอ้ยผมโชคร้ายนี่วันนี้ มีอีกอันหนึ่งมีอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง มันดินแข็งอะนะที่นี่ ขาดมันนี่ไม่ได้จูจิกุโมะ ไม่เป็นไร ผมเล่นกันแบบนี้แหละตอนเด็กๆอะนะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ากิจกรรมวัยเด็กของฮิโรซังก็ชอบขุดดินหาแมลงเหมือนกัน แต่อากิว่าวันนี้ไม่น่าจะโชคไม่ดีนะคะ ดูจากสภาพอากาศวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส ชิชิบุจะต้องมีสิ่งดีๆ รออยู่แน่นอนค่ะ
โอ้ยบรรยากาศดีแบบนี้ มีอยากจะแนะนำอีกที่หนึ่งคุณผู้ชม ไป มาเลยเหรอโอเคตอนนี้ผมใหญ่มานิดเดียวนะครับอยู่ที่ชิชิบุเหมือนกันนะครับก็คือ ฮิซึจิยามะโคเอ็น เป็นสวนฮิซึจิยามะนะฮิซึจิก็คือนี่แหละ นี่ แกะแกะแอใช่ไหมฮะแต่ที่เรามาดูนี่เหรอไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แค่นี้แล้วครับฤดูนี้นะฮะก็คือ ฤดูสปริง สปริงคืออะไรสำหรับคนญี่ปุ่นละ ดอกไม้เต็มครับยังไงเข้าไปข้างใน ภูเขานี่จำได้ไหมครั้งที่แล้วผมอธิบายให้นะบูโคซันนะครับภูเขาบูโคซัน บริเวณนี้นะฮะมีดอกไม้เต็มครับยังไงเข้าไปครับ
เมื่อเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะคะ นอกจากซากุระที่ใครหลายคนอยากจะมายนโฉมแล้วนะคะ ก็ยังมีดอกไม้อีกหนึ่งชนิดที่เป็นสัญลักษณ์ประจำฤดูนี้ เบ่งบานรอให้มาเยี่ยมชมที่สวนแห่งนี้อีกด้วยค่ะ จะคือดอกไม้ชนิดไหนนั้นนะคะ ตามฮิโร่ซังไปดูกันเลยค่ะ
โอเคเข้าทางนี้เลยนะครับ Shibazakura โนโอกะ失礼します。こんにちは。こんにちは。こんにちは。เข้ามาแล้ว ผมเสียงดังคนเดียวแหละ ตอนนี้แหละวันจันทร์นะครับวันที่ถ่ายรายการนี้แหละครับวันจันทร์ยังคนขนาดนี้เลยนะ สวยแค่ไหนนึกออกแล้วอันนี้ของจริงโอเคเดี๋ยวก่อนนะ ฝั่งนี้ก่อนเอาสวยงามก่อนฝั่งนี้ เข้าไปครับ หู ฝั่งนี้ดีกว่า เอ๊ะฝั่งไหนดีฝั่งนี้ดีไหม เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้ <laughs> สวยมากเดี๋ยว ให้ดูครับแต่ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวให้ดู ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าค่อยๆเข้านะครับ
อ้าว โดนปิดตาแบบนี้นะคะ ก็ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ กลับมาชมความสวยงามช่วงหน้าค่ะ สนับสนุนโดย Prince Hotel and Resort
โอเคคุณผู้ชม มาถึงแล้วสถานที่สวยที่สุด เดี๋ยวให้ดูนะ3 2 1นี่ ที่เราอย่าเล่นโอเค3 2 1เห็นไหมครับดอกไม้เต็มเลยนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ที่สวนที่มี Shibazakura นะครับเราคนญี่ปุ่นเรียกว่า Shibazakura ใช่ไหมครับแต่ภาษาอังกฤษก็คือ Pink Moss แล้วก็ทั้งหมดเนี้ยที่นี่ก็คือมีหลายสีคือหลายชนิดนะครับประมาณตอนนี้มี9อย่างนะครับ9ชนิดสวยนะอากาศก็ดีมาก
สำหรับเทศกาล Shibazakura มาสึริ ณ สวนฮิจูชิยามะที่นี่เป็นสวนสาธารณะนะคะที่มีการปลูก Shibazakura หรือว่า Pink Moss ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคคันโต Shibazakura นะคะกว่า 400,000 ต้น 9 สายพันธุ์ ปูพรมออกดอกสลับสี แต่งแต้มสีสันบนพื้นที่กว่า 17,600 ตารางเมตร และมีภูเขาบูโกะตั้งสูงเด่นเป็นสง่าอยู่เบื้องหลัง ภูเขาลูกนี้นะคะเป็นที่เคารพนับถือของชาวเมือง เพราะช่วยให้พวกชาวเมืองชิชิบุกลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้ง เทศกาลชมดอก Shibazakura ของสวนฮิจูชิยามะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนเมษายนถึงต้นเดือนพฤษภาคมของทุกปี ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในช่วงนั้นอีกด้วยค่ะ
ดูคุณผู้ชมเนี่ยดูแล้ว สีนะสวยมากครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญหอม หอมมากหอมดอกไม้อะครับแล้วก็ช่วงนี้เนาะคนญี่ปุ่นรู้สึกว่าเดือน4เดือน5เนี่ยโอ้ยฤดูใบไม้ผลิมาแล้วแล้วก็ เราก็จะแบบมาชมดอกไม้กันแบบนี้ เฉพาะฤดูนี้อะครับมัน เยอะมาก คนมาเยอะมากครับอันนี้วันจันทร์นะธรรมดา วันธรรมดาแต่คนเยอะขนาดนี้แหละครับ
สำหรับฤดูใบไม้ผลิของประเทศญี่ปุ่นนั้นนะคะเริ่มประมาณเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมอากาศจะเย็นสบายรู้สึกเหมือนเดินอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลาอุณหภูมิราวๆ 13-25 องศาอากาศดีมากๆดอกไม้ก็เลยมีความสุขเบ่งบานให้เราชมมากมายหลายชนิดในช่วงฤดูนี้นั่นเองค่ะ
ดอกไม้ชอบแล้ว ต้มมาที่นี่แหละครับ นี่ กิน ไปเลย
เมื่อมีเทศกาลชมดอกไม้สิ่งที่เป็นของคู่กันก็คือตลาดที่รวบรวมของดีประจำเมืองนั้นๆไว้ซึ่งฮิโรซังไม่พลาดที่จะแวะไปแน่นอนค่ะมาทายกันค่ะฮิโรซังจะได้ของใช้หรือของกินจากตลาดนี้กันเนาะ
ผมนั่นแหละต้องมาแบบนี้แหละฮะ ดูสิครับคุณผู้ชมเต็มเต็มเลยนะฮะของกินคนเดิมนะฮะก็ที่นี่ก็คือ ของผลิตภัณฑ์ของชิชิบุเดียวเดียวเลยนะครับ ก็มีไอติมนะแล้วก็มีชาเขียว มี เครื่องดื่มของที่นี่นะครับสตรอเบอรี่ของชิชิบุนะครับแล้วก็มีออเดน เทมปุระเทงกาคิวริอิจิโกะนะครับแล้วก็โอ้น่าสนใจปลาย่างอายุน่าสนใจ
ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนของญี่ปุ่นสังเกตได้ว่าฮิโรซังจะชอบแวะเที่ยวตลาดเป็นอย่างมากนั่นก็เป็นเพราะว่าตลาดท้องถิ่นนั้นมักจะรวบรวมของขึ้นชื่อเมืองนั้นๆเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ช่วยเล่าภาพรวมของเมืองนี้ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
เขาขายอะไรนะ ผึ้งเหรอこんにちはいいですか？でかいですね、これ。
คุณพระนะคะผึ้งอะไรตัวยักษ์ขนาดนี้ เจ้าผึ้งโอซุซุเมะบาจิ หรือที่คนญี่ปุ่นเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าผึ้งนกกระจอก เพราะตัวมันมีขนาดใหญ่ถึง 4.5 เซนติเมตร ขนาดใหญ่กว่าผึ้งธรรมดาถึง 5 เท่า ถ้าบ้านเราจะเรียกเจ้าผึ้งนี้ว่าแตนยักษ์เอเชีย ขอบอกเลยว่าขนลุกมากค่ะ ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมีเจ้าตัวนี้อยู่หรือเปล่านะคะ แต่ตัวเล็กๆก็กลัวพี่เขาจะแย่อยู่แล้วนะคะ
เป็นผึ้งนะครับออซูซูเมบาชินี่ครับอันนี้หมักไว้ด้วย น้ำผึ้งใช่ไหมครับแล้วก็ช้อนเดียวใส่ใน น้ำร้อนนะครับแล้วก็เดิมทำให้ ร่างกายบำรุงนะบำรุงร่างกายแล้วก็คนที่เป็นหอบหรือว่าหัวใจไม่ค่อยดี นอนไม่รับอะไรเนี่ยครับเขาก็จะแบบรักษาได้
เหมือนว่าการดื่มน้ำผึ้งจากเจ้าผึ้งยักษ์โอซูซูเมบาจิจะไม่ใช่ทางฮิโรซังนะคะ เปลี่ยนมากินอาหารจัมโบ้แทนน่าจะดีกว่าค่ะ
โอ้ยเพิ่มแบบนี้กินไม่ได้อะ ที่กินได้นะครับอยู่ฟันนี้จัมโบ้ไซส์จะ มีบุตะ อันนี้หมูนะครับแล้วก็นี่ลิงหัวนะครับ อันนี้ก็คือคารุบิเป็นเนื้อนะครับแล้วก็ไก่หอยซาไซหอยซึบุ หอยโฮตาเตะ อันไหนดี これで牛カルビでお願いします。
อากาศเย็นๆ ก็ต้องสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายด้วย เนื้อย่างจัมโบ้ร้อนๆ และทาโกยากิจัมโบ้หอมกรุ่นตามสไตล์นักท่องเที่ยวสายกิน ทั้งหมดนี้ราคา 1,100 เยน แต่พ่อค้าใจดีใจดีนะคะ ลดให้เหลือ 1,000 เยน โห น่ารักมากๆเลยค่ะ
ครับ เนื้อย่างคารุบินะครับ ลองดูนะครับ ถือว่านะอร่อยดี ใช้ได้ใช้ได้ นี่จัมโบ้ทาโกยากิครับสองไม้ถึงจะถือได้เนี่ย อุ้ยทาโกะ อร่อยดี ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วคุณผู้ชมดูรายการนี้ใช่ไหมครับก็ Shibazakura เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ รอบๆนี้ครับ ก็เต็มเลยนะครับตอนนี้ก็นั่งรถไฟเซบุ 2 Day Pass เนี่ยครับ เอาให้คุ้มที่สุดเลยก็คือมาที่นี่เลยนะครับแล้วก็หลังจากนี้เรานั่งรถไฟ เซบุเนี่ยใช้ 2 Day Pass ใช้ได้อีกนะครับ เก็บไว้นะแล้วก็อันนี้ใช้กลับไปโตเกียว ได้เลยแหละครับ
วิธีการเดินทางมาสวนฮิซึจิยามะจากโตเกียวง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงต่อเดียวด้วยรถไฟของ Seibu Railway ชั่วโมงกว่าๆมาลงที่สถานีเซบุชิชิบุ สถานีสุดท้ายเลยค่ะ เดินตามป้ายมาชิลๆนะคะ ชมวิวเพลินๆประมาณ 15 นาทีก็ถึงสวนแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมอาจจะเกิดความหิวเล็กน้อยใช่ไหมล่ะคะ เราไปพักหาของกินกันสักครู่นะคะ แต่อย่าเพิ่งไปไหนไกลนะคะ เพราะช่วงหน้ามีอีกหนึ่งร้านเด็ดรออยู่ค่ะ สนับสนุนโดย www.sugoijp.com กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการต้องจากชิชิบุดินแดนแห่งธรรมชาติกันแล้วนะคะ ก่อนกลับหากมีเวลาก็ลองแวะเข้าไปเดินเล่นพักผ่อนที่ Matsuri no yu อยู่ติดกับสถานีเซบุชิชิบุเลยค่ะ ภายในตึกนะคะ ถูกแบ่งออกเป็น 3 โซนด้วยกัน คือ 1. Matsuri no yu โซนออนเซ็นนะคะ 2 นะคะ มัตสึริโนอุตาเงะโซน food court ค่ะ และ 3 ค่ะชิชิบุมิยาเงะอิจิบะโซนขายของที่ระลึกใช้ค่าเวลาว่างรอรถไฟได้ดีเลยค่ะ ได้เวลาแล้วขึ้นรถไฟมุ่งหน้าเข้าสู่โตเกียวกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ มารยาทในรถไฟนะครับ แบบนั้นไม่ดีครับ ผมอธิบาย <coughs> น้องครับ วิ่งในรถไฟนะครับ ห้ามครับ งานมารยาทที่ญี่ปุ่นนะไม่ดีเลยครับ ต้องวิ่งอย่างนี้
ไม่ใช่ค่ะ 駆け込み乗車は危険ですので、おやめください。
いてโอ้ยน้องคนนี้อีกแล้วอะ คุณผู้ชมครับ ในรถไฟญี่ปุ่นนะครับต้องมีมารยาทนะครับคุณครับ อีกแล้วนะ นั่งแบบนี้ไม่ได้เมื่อกี้ท่ายังไงครับ มึงครับ แค่นี้เหรอ ต้องนั่งอย่างนี้ ยาวข้าก็ได้แบบนี้
ไม่ใช่ค่ะ 座席に集めてお座りください。
คุณผู้ชมครับเวลาใช้รถไฟนะครับต้องมีมารยาทหน่อยละครับ เด็กคนนี้ครับ ขอโทษครับ น้องครับเวลาใช้รถไฟนี่นะครับ ต้องมีมารยาทหน่อยครับ เมื่อกี้ดูอะไรครับขอดูหน่อย
เมื่อกี้ดูอันนี้ค่ะ
ดูอันนี้เหรอ
เปิดเจอ
เออเฮ้ ชิชิบุบุยบุย
สนุกนะคะ
ชิชิบุยบุยชิชิบุ สามสองอิ่มให้หน่อย บุยบุยบุยชิบุนี่โกเอาต่อ ก็จืดนะอีเฮ้ย ดีนะ
ไม่ใช่ค่ะ 車内では静かにお過ごしください。マナーを守って楽しい旅をしてください。
ที่เห็นฮิโรซังและทีมงานนะคะเล่นใหญ่รัชดาลัยอยู่นี้นะคะเป็นเพราะต้องการสาธิตสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติบนรถไฟเท่านั้นเองค่ะและในขบวนนี้นะคะก็มีแค่ทีมงานเท่านั้นนะคะและเป้าหมายต่อไปที่ฮิโรซังกำลังเดินทางไปนั้นก็คือสถานีฮิงาชิมุรายามะในโตเกียวค่ะที่มีร้านอาหารลับและมีเรื่องราวซ่อนอยู่
โอเคตัวนี้มาลองที่สถานีรถไฟฮิงาชิมุรายามะนะครับไปทางนี้ครับร้านอาหารพิเศษครับอาจจะคุณผู้ชมไม่เคยเจอสไตล์นี้ครับ เดี๋ยวพาไป อ๋อที่นี่แหละ Shigero Zushi เข้าไปดีกว่าお願いします。こんにちは。よろしいですか？一人です。はい、お願いします。一人です。よろしくこんにちは。しげ老鮨さんですよね。はい、よろしくお願いします。じゃあこの楽々セット。はい。お願いします。はい。คุณผู้ชมครับดูดีๆนะครับเขาไม่เงียบเลยไม่พูดเลยเพราะว่านะฮะเขาใช้ กำลังใช้สมาธิอยู่ครับ ดูดีๆ movement อะ movement ของเขาอะนะเขาแบบ เหมือน ทุกอย่างเนี่ยอยู่ใน วางแผนนะครับ
สำหรับร้านชิเงโรซูชิร้านนี้นะคะก่อตั้งโดยคุณพ่อชิเงโอะผู้ที่หลงรักศิลปะการทำซูชิเป็นอย่างมากจึงตัดสินใจเรียนด้านนี้และฝึกปรือจนช่ำชองเป็นเวลากว่า10 ปีจนออกมาเปิดร้านเป็นของตัวเองและลูกไม้นะคะย่อมหล่นไม่ไกลต้นนะคะคุณไดจินะคะผู้เป็นลูกชายก็รู้สึกชื่นชอบด้านเดียวกันกับคุณพ่อจึงไปเรียนศิลปะการทำซูชิเช่นเดียวกันแต่แล้ววันหนึ่งนะคะคุณไดจิรู้สึกว่าศาสตร์การทำซูชิยังไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายนะคะเขาได้ค้นพบตัวเองว่าศาสตร์แห่งอาหารอิตาเลียนคือสิ่งที่เขาสนใจมากกว่าเขาจึงเดินทางไปเรียนอย่างต้นกำเนิดจนเชี่ยวชาญและกลับมาทำร้านร่วมกับคุณพ่ออีกครั้งนะคะกลายเป็นร้านชิเงโร่ซูชิร้านอาหารที่แตกต่างอย่างลงตัวและอบอวลด้วยความรักค่ะ
ปกติเนี่ยครับ เข้ามาร้านแบบนี้เคาน์เตอร์เนี่ยมันคุยกันได้นะแต่คนเนี้ย เชฟนี้นะครับ ไม่คุยเลยเพราะว่าใช้สมาธิ มากๆนะครับ ผมที่นี่ก็คือ character ของพ่อเนาะ ชอบ ครับいただきますคุณพ่อ อันนี้คุณผู้ชมมากุโระหรือว่าทูน่านะครับใส่โชยุตัวนี้เลยติดตัวนี้นะ โอ้ยวาซาบิมาแล้ว กำลังดี กำลังดีค่อยๆหายไป ค่อยๆหายไป ทูน่า พ่อนะเรียนซูชิมานานแล้วอะแล้วก็ลูกชาย ก็คือเขาก็เรียนซูชินั่นแหละ10 ปีนะไม่ใช่แบบ เล่นๆนะเขาก็10 ปีเรียนมาแล้วทำซูชิได้ด้วยแล้วก็อาจจะเพิ่ม มากกว่าพ่อนิดนึงเขาอารมณ์นะอยากเรียนรู้อย่างอื่นบ้างก็เลยเขาออกไปข้างนอกแล้วก็เรียน อาหารอิตาลี นะฮะอิตาเลียนนะแล้วก็เขามากลับมากับพ่อนะอันนี้ก็ยังไงก็เรียกว่ารักกันนะ รักกันนะครับแต่ว่ารักกันแบบ นะ <laughs> อีกสไตล์หนึ่งนะครับก็เลยเขาตัวนี้ร่วมมือกันทำวัตถุดิบเดียวกันมันสดๆอยู่เลยว่าใช้วัตถุดิบอันนี้ทำอาหารอิตาลีนะฮะ รสชาติเป็นยังไงนะฮะรอดู โอ้ ซอสอร่อยมาก โอ้ยอันนี้ใช้เวลานะผมว่าทำซอสอะ อร่อยสองอย่างใช้ได้เลยครับ ซูชิเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วก็พาสต้าเป็นอิตาลีนะครับผมเข้าใจแล้วว่า ส่วนใหญ่พ่อกับลูกแหละเนาะ ลูกก็จะคิดแบบนี้ไม่อยากเหมือนพ่อนะ ผมก็เหมือนกันแต่จริงๆในที่สุดเนี่ยเหมือนพ่อแหละ <laughs> คือเขาเรียนข้างนอกแต่ยังไงก็กลับมาใช้วัตถุดิบของพ่อทำอาหารอิตาลีนี่เองครับก็ผมว่าตอนแรกคิดว่านะซูชิกับอิตาลี ไม่เข้ากันแต่ว่า ถ้าคิดภาพรวมนะโอ้รักกันดีประมาณนั้นนะร้านนี้นะครับผมรู้สึกแบบนั้น นะครับ คอนเซปต์ร้านนี้ ผมว่านะครับ ถ้าสนใจก็มาร้านนี้นะครับ Shigero Zushi นะครับ ที่ฮิงาชิมุรายามะนะครับ มาได้เลยครับ
สำหรับชุดอาหารที่ฮิโร่ซังสั่งนั้นนะคะ มีชื่อว่ารากุราคุเซตราคา 1,860 เยน ประมาณ 500 กว่าบาท ภายในชุดประกอบไปด้วยนะคะ ชุดซูชิที่รังสรรค์โดยคุณพ่อ 5 ชิ้น มีหน้าปลาซาบะ ปลาแซลมอน ไข่หวาน ปลาหมึกห่อด้วยใบชิโซะและปลาทูน่าโรสบีฟ เนื้อญี่ปุ่นชั้นดี และเทมปุระกรอบๆ พร้อมด้วยครีมซุปสูตรพิเศษ เสิร์ฟต่อด้วยพาสต้า ซึ่งมีซอสให้เลือก 5 รสด้วยกัน คือซอสซีฟู้ด ซอสรสชีสแน่นๆ ซอสหอยเชลล์ ซอสหอยนางรม และซอสหอยเม่น ปิดท้ายด้วยของหวานหน้าตาน่ารัก การเดินทางมายังร้าน Shigero Zushi ตั้งต้นจากที่สถานีเซบุชิชิบุมาลงที่สถานีโทโกโรซาวะเพื่อเปลี่ยนสายเป็นเซบุชินจูกุไลน์และไปลงที่สถานีฮิงาชิมูรายามะเดินไปประมาณ15นาทีก็ถึงร้านแล้วล่ะค่ะ
กลับมาแล้วครับพี่หลอกครับ ตอนนี้อยู่ใน โตเกียวชินจูกุแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ ใช้เดินทางรถไฟเซบุนี่แหละครับเนี่ย Seibu 2Day Pass นะครับคุ้มมากเลย แค่2ใบเอง ขึ้นหล่อนที่ไหนก็ได้เลย ผมก็เมืองใหญ่ใช่ไหมฮะ แล้วก็ไปชนบท มี Shibazakura เต็มๆ อาหารพื้นบ้านอร่อยๆ แล้วก็ กลับมาแป๊บเดียวเลยนะครับ ถ้าคุณมาโตเกียวนะครับ สนใจก็ใช้รถไฟ Seibu 2Day Pass นะครับ คุ้มเลยครับ คุ้มมากเลยครับ วันนี้นะครับแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละ อ๋อ Prince Hotel อยู่นี่เอง
風の向くまま、気の向くまま、駅を降りてみる。想像できないことが起こるから、忘れられない思い出になる。ヒロ。
สัปดาห์หน้านะคะเริ่มเข้าสู่เดือนแห่งเทศกาลวันแม่แล้วนะคะสุโก้ยเจแปนนะคะจึงขอนำเสนอตอนพิเศษตลอดเดือนสิงหาคมคุณผู้ชมที่มี plan พาคุณแม่ไปท่องเที่ยวในญี่ปุ่นแต่ไม่รู้จะไปไหนดีเรามีมาแนะนำค่ะจะสุโก้ยโดนใจคุณแม่แค่ไหนติดตามชมได้วันอาทิตย์หน้าเวลา 9 โมงเช้าทางช่องวัน 31 สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะそれではまた来週。
อยากให้แม่กินด้วยครับ ดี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 ก็ต้องตีก็ต้องตีผมจริงจังอยู่แต่ โอเค ต้องวิ่งอย่างนี้ชิซุกะก็วิ่งอย่างนี้ไง ใช่ ยก เนี่ย โนบิตะคุง ลองดูดิลองดูดิ อีกแล้วนะ ขอดูหน่อยสิครับเมื่อกี้ท่ายังไง ยาวๆแบบนี้เลยเหรอแต่ขาไม่ก็ยาวนะครับ ต้อง นั่งอย่างนี้แหละ น้อยลองดูนะอย่างนี้はじめましてขอดูหน่อยครับดูอะไรครับ ดูอะไรนี่เหรอ อ๋อใช่ต้องยิ้มด้วยยิ้มมีอะไรปากแดงๆยิ้ม เอ้ย เอ้ย เนี่ยเนี่ย よくできますよね。 <laughs> いいねこれ。はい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 。